สวัสดีค่ะ วันนี้ pa.d channel พามาดูวิธีทำแจ่วบองค่ะ แจ่วบองสมุนไพรค่ะ เน้นเน้นสมุนไพรเลยค่ะ มีข่าเหลืองค่ะ เป็นตัวเอกข่าเหลืองค่ะ เป็นยาสมุนไพรที่เรารู้จักดีค่ะ แก้ท้องอืด แล้วก็ทำให้เจริญอาหารค่ะ มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ วันนี้เราทำแจ่วบองค่ะ วิธีทำแจ่วบองค่ะ เราจะใช้วิธีทำให้ข่าแล้วก็หอมสุกค่ะ ข่าหอมกระเทียม สามอย่างเราทำให้สุกค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตำรวมกันค่ะ ตำรวมกันกับปลาร้า แล้วก็พริกป่นค่ะ อันดับแรกเราก็จะหั่นลูกเต๋า หั่นข่าเป็นลูกเต๋าค่ะ ข่าเหลือง เวลาเราหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วเนี่ย เราจะไม่ตำนะคะ เราจะไม่ตำให้ละเอียด แต่ที่เราจะตำให้ละเอียดก็คือหอมแดงคั่ว แล้วก็กระเทียมคั่วค่ะ นี่เราจะมาตำให้ละเอียด แล้วเราก็จะมาใส่พริกผงลงไป ใส่ปลาร้าลงไป ข่าเหลืองที่เราคั่วเสร็จ เราจะโรยใส่ทีหลังค่ะ เวลาเคี้ยวไปกินไปก็จะได้กรุบกรุบ เวลาเคี้ยวโดนข่าจะหอมค่ะ ข่าเหลืองนี่จะหอมมาก จะอร่อยมากเลยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะ วันนี้เราทำต้อนรับปีใหม่ค่ะ ส่งให้ฝากญาติฝากเพื่อนนะคะ ได้ค่ะ ส่วน อัตราส่วนความอร่อยนะคะ ก็คือ หอมจะต้องมากกว่ากระเทียมหนึ่งส่วนค่ะ ก็จะเป็น หอมสองส่วน กระเทียมหนึ่งส่วน ข่าหนึ่งส่วน ปลาร้า ปลาร้านี่จะครึ่งหนึ่งของ ของหอมค่ะ ครึ่งหนึ่งของ ของกระเทียมเนาะ ปลาร้า แล้วแต่ใครชอบนะคะ ปลาร้าถ้าใครชอบความ ความเข้มข้นเค็มมากก็ก็ใส่ได้ค่ะ ส่วนพริกนี่ก็คือตามความต้องการค่ะ ใครต้องการเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครต้องการเผ็ด ไม่มากก็ใส่น้อยลงมาค่ะ เราจะตำให้เข้ากันค่ะ ปลาร้าสุกจะทำให้เก็บได้นานค่ะ อร่อย นะคะ อันนี้เราทำปลาร้าสุกค่ะ เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือผงนัวค่ะ ผงนัวนี่จะทำให้ ลดความเผ็ดลงค่ะ ไม่ไม่เผ็ดมากไป ถ้าใส่ผงนัวเข้าไปนะคะ ผงนัวก็ใส่ตามชอบค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลองชิมค่ะ ขบวนการชิมค่ะ อร่อยมากค่ะ จิ้มกับผักก็อร่อย นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลย ส่วนนี้เราจะตักใส่กระปุกค่ะ แบ่งออกไปชิมนิดนึง อร่อยมากมาก ตอนนี้ก็จะตักใส่กระปุกแล้วค่ะ ตักใส่กระปุกแล้วก็ปิดไว้ให้ มิดชิดค่ะ เก็บไว้ได้กินนานเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราทำสุกหมดเลย ก็จะทำให้เก็บไว้นานค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ตำแจ่วบองสมุนไพร ข่าเหลืองค่ะ ข่าเหลืองมีประโยชน์มากค่ะ ขอบคุณทุก การรับชมทุก การติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ